ครับพี่น้องผม ตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้มาพ้อกันยามมื้อคืนครับยามมื้อคืน พอดี มีพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่น บอกว่าอยากเห็นวิธีการให้เหยื่อปลาไหลครับ เบิ่งวิธีการเลี้ยงปลาไหลครับ พอดีมี มีคนซื้อปลาไหลมาเลี้ยงแล้วพอปล่อยลงในอ่างปูนแล้วมันตายครับ จริงๆแล้วปลาไหลนี่มันเป็น เป็นสัตว์ที่มีความทนทานครับ <laughs> ต้องบอกว่าทนทานตายยากครับ ที่ผมเอามาปล่อยนี่มันก็ เหย่าเลยครับเหย่าแบบว่ารอแลแล้วบ่มีบ่มีแห้งจะดิ้นเลยครับเอามาปล่อย มันก็บ่ตายนะ ขึ้นอยู่กับการเตรียมบ่อของเราครับ แต่ว่ามื้อนี้ พามาเบิ่งวิธีการให้เหยื่อแล้วก็ เหยื่อที่ผมใส่เลี้ยงใส่เลี้ยงปลาไหลครับ มาเบิ่งเหยื่อก่อนครับอันดับแรก นี่ครับเหยื่อเหยื่อก็เป็นปูครับ ปูหน้านี่พอดีมันถือถือรอบถือไส้มากครับก็เลยก็เลยเอามา เอามาขังไว้มันผันมันตายครับเอามาให้มันกินมันก็ก็กินครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหอยเชอรี่ครับหอยเชอรี่ทุบทุบนี่ผมเอียนมันตัวน้อยเนาะผมก็เลยจะเอาเฉพาะหัวน้อยๆมามาทุบเพื่อเลี้ยงมันครับ อาหารซุมนี้จะเป็นพวกอาหารธรรมชาติที่แบบว่า เอียนปลาไหลเฮานี่มันมันกินอยู่แล้วครับ ก็เลยต้องต้องใส่พวกนี้ครับ ไอ้สำหรับ สำหรับคนที่เลี้ยงเลี้ยงขุนเพื่อที่เพื่อที่จะขายเขาเจ้าอาจจะใส่พวก พวกไก่บดครับ เนื้อไก่บดผสมหัวอาหารพวกนั้นมันจะบำรุงเฮ็ดเฮ็ดให้เอียนโตใหญ่เร็วครับ สำหรับที่ผมเลี้ยงนี่คือ ผมเลี้ยงเพื่อที่จะแบบว่า เลี้ยงเลี้ยงให้มันธรรมชาติที่สุด ก็เลยต้องให้เหยื่อพวกนี้ครับ แล้วก็หอยเชอรี่นี่มันบ่ได้ซื้อครับก็เลยเอาให้เอาให้ซุมนี้ครับ คันไปพวกโครงไก่พวกหัวอาหารนั้นได้ซื้อครับ <laughs> ประหยัดความครับ ไอ้ แล้วก็ที่ผมเอาจริงๆผมก็บ่ได้ตั้งใจเลี้ยงนะครับพอดี ช่วงใกล้สิปีใหม่แล้วพอดีปีใหม่นี่ผมมีโครงการอยู่ครับ โครงการเกี่ยวกับปลาไหลนี่แหละเดี๋ยวจังจังเบิ่งว่าโครงการที่เป็นหยังผมก็เลยต้องเอาเอามาปล่อยไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีการ ให้เหยื่อ ปลาไหลกันเลยครับ ไปครับมาเบิ่งครับ ก่อนจะให้เหยื่อเฮาก็มาเบิ่ง สภาพอ่าง หรือว่าสภาพบ่อปลาไหลที่ผมใส่เลี้ยงครับนี่ครับผม ท่อซีเมนต์นี่ผมไม่แน่ใจว่าท่อแปดสิบหรือว่าท่อร้อย พอดีเอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยงปลาหางนกยูงครับ พอดีปลาหางนกยูงมันเบิดแล้ว ก็เลยลองเอามาปล่อยปลาไหลเบิ่งครับ ปลาไหลนี่ผมเอามาปล่อยไว้นี่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละครับ เบิ่งสภาพด้วยครับ เอ่อผมจะบ่ใส่ดินนะครับ น้ำนี่ก็เป็นน้ำเก่าที่อยู่ที่อยู่ในบ่ออยู่แล้วผมผมดูดออกให้มันเหลือหน่อยๆครับ ความสูงของน้ำนี่ประมาณสิบเซนครับ เอ่อผมจะใส่ไม้ครับ นี่ครับ ไม้บังลั่นนั่นแหละไม้บังลั่นที่ผมเคยเอาไปใส่แล้วผมก็มาตัดเป็นท่อนเป็นท่อน ประมาณประมาณสิบครับประมาณสิบท่อนเอามาใส่ไว้ เอามาใส่ไว้เพื่อที่จะให้เอียนให้ปลาไหลนี่มันเข้าไปรีอยู่ครับ ตัวนี้เห็นบ่วะ เดี๋ยวหาอุปกรณ์เสริม ถ้าไฟตัวนี้ใส่ไฟมาแบตมันแห้งครับ น้ำมันก็ สีน้ำมันก็จะประมาณนี้ครับ เออว่ามีเอียนโผล่ขึ้นมาเลย ปึ๊บปึ๊บน้ำมันก็สีขุ่นๆแน่ครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเอียนมันที่หนาแน่นครับ อันนี้หอยเชอรี่ด้วยครับ หอยเชอรี่ผมจะแกะเอา เอา เปลือกมันออกครับทุบๆแล้วแกะเอาเปลือกมันออก ก็จะมีพวกไส้พวกหัวมันนี่ครับหัวน้อยๆนี่ครับ จะเอามาให้มันครับ เนื่องจากน้ำผมบ่ได้เปลี่ยนครับ บ่ได้เปลี่ยนน้ำเลย เฮ็ดให้น้ำมันขุ่นครับ กล้องบ่สามารถถ่ายทะลุน้ำลงไปได้ครับ เดี๋ยวผมสิลองให้เหยื่อตัวนี้ ปึ๊บ นี่ครับเห็นไหม เอียนดูดปุ๊บเห็นไหมครับมันจะดูดปุ๊บเข้าไปของมันเลยครับ เดี๋ยวให้เดี๋ยวเอาให้ไหมเอาให้ไหม เมื่อกี้อยู่มุมนี้มีหลายตัวครับ ปึ๊บ อืม ย้อนลงไปเอาหนึ่งอัน หายแล้วครับนะดูดเข้าไปแล้วครับ นี่ครับน้ำจริงๆคุ้นๆนี้ เอียนดูดเข้าไปแล้วครับนะครับดูดเข้าไปแล้ว โอ้ยเสียดายเลยมุมกล้องมันแนมบ่เห็นครับ น้ำมันสีขุ่นๆมันเลยบ่เห็น เห็นบ่ครับวงหนึ่งอัน ดูดไปยังเร็วเลยครับ พอดีน้ำมันสีขุ่นๆครับมันก็เลยแนม กล้องอาจจะแนมบ่เห็นตอนที่มันดูด หอยเชอรี่เข้าไปครับ ปล่อยลงไปสองหน่วยเหลือเหลืออยู่หน่วยเดียวแล้วครับ อีกจักหน่อยก็น่าจะมีตัวอื่นมากินอีกครับ ครับผม การให้เหยื่อปลาไหลให้อาหารปลาไหลของผมก็ก็จะให้ประมาณนี้ครับ คันสมมุติว่าให้สังเกตเบิ่งคันน้ำมันเริ่มสิ สิเน่าหรือว่าน้ำสิเสียเราก็ ก็ก็เอาน้ำออก เปลี่ยนน้ำครับการเปลี่ยนน้ำนี่ก็ ก็อย่าอย่าเอาน้ำออกเบิดครับเอาน้ำออกไว้ให้มันเหลือออกจากสมมุติว่า น้ำ สี่ส่วน เราออกสักสามส่วนเหลือเหลือน้ำเก่าไว้จักส่วนหนึ่งครับ เพื่อที่จะให้เอี่ยนมันปรับ สภาพได้ครับ คันเราเอาน้ำออกทั้งเบิดเลยบางที่บางที่ เอี่ยนหรือว่าปลาไหลเรามันจะปรับสภาพบ่ได้ครับ มุมกล้องอาจจะบ่ค่อยเห็นปานใดเด้อครับเด้อตอนที่ เอี่ยน ปลาไหลมันนั่นกินเหยื่อครับพอดี น้ำมันก็สีขุ่นๆแหน่แล้วก็มันมีจอกมีแหนแหน่ครับ สำหรับคลิปนี้คัน มีประโยชน์ ต่อผู้ชมต่อพี่น้อง เอฟ ซี ที่คิดอยากเลี้ยงปลาไหลจังใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับ มื้อนี้ก็ส่ำนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมไป